ตามปกติด้วยมารยาทเรือสินค้ามักจะหลบให้เรือรบ ความจริงเรือทุกประเภทรวมถึงเรือรบ ถ้าอยู่ในทะเลก็ต้องปฏิบัติตามกฎการเดินเรือ เหมือนกับเรือสินค้าทั่วไป เหตุการณ์จากปี 2018 เรือรบเฮลเกอินสตัดเป็นเรือฟรีเกตสัญชาตินอร์เวย์ หลังจากการฝึกร่วมกับนาโต้เสร็จสิ้นกำลังเดินทางกลับฐาน ขณะนั้นมีเรือบรรทุกน้ำมัน SOLA TS ขนาด 110,000 ตันกำลังออกจากท่าเรือ กัปตันยังเปิดไฟ station เต็มลำ ในยามบนเรือรบคิดว่าเป็นไฟจากท่าวิ่งตรงเข้าใส่ สักพักกัปตันเรือบรรทุกน้ำมัน เรียกวิทยุบอกให้เรือรบเปลี่ยนเข็มไปทางขวา ให้เป็นไปตามกฎการเดินเรือ เรือรบไม่ยอมบอกให้เรือน้ำมันหลบไปเอง และเร่งความเร็วเพื่อจะตัดหน้าให้ได้ กัปตันเรือบรรทุกน้ำมันไม่มีทางเลือกหลบก็ผิดกฎไม่หลบเรือก็ชน ตัดสินใจหยุดเครื่อง แต่เรือยังมีโมเมนตัมพุ่งไปข้างหน้า เรือรบตัดหน้าไม่พ้นชนครูดตั้งแต่กลางลำ ถ้าดูจากภาพจริง จะเห็นว่าเรือรบเร่งเต็มที่ครูดไฟแลบด้วยขนาดที่ต่างกันเกือบ20 เท่าทำให้เรือรบเสียหายหนักข้างเรือทะลุน้ำเข้าตัวเรือ แต่เรือน้ำมันแค่หัวเรือบุบ เรือรบพยายามวิ่งต่อไปทั้งที่น้ำเข้า จนเรือใกล้ฝั่งทีมช่วยเหลือมาถึง ช่วยลูกเรือได้ทั้งหมดแต่น้ำก็ยังเข้าเรือเรื่อยๆ เอียงเพิ่มขึ้นและจมลงใต้น้ำหลังจากนั้นนาโต้เข้ามากู้เพื่อทำลายทิ้ง ค่ากู้เรือรวมค่าทำลายแพงกว่าซื้อเรือใหม่ทั้งลำ สรุปเหตุการณ์นี้เรือรบนำเรือผิดกฎการเดินเรือชัดเจน เหมือนกับเคสอื่นๆ เรือรบมักจะสั่งให้เรือสินค้าหลบเสมอ ใหญ่ครับทะเลแม้แต่ประภาคารเรือรบก็สั่งให้หลบได้